โอเคสาวๆโอไฮโอโกไซมัสโกนิชิวะยินดีต้อนรับนะคะทุกคน ฉันน่ะเป็นพนักงานร้านพิซซ่าค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะ ว่าฉันน่ะต้องการทำไงทำไมคุณทำได้เก่งมากเลยล่ะคะ โอ้ my god โอเค เธอเนี่ยช่างสวยสวยงามงามจังเลยนะเนี่ย ขอบใจนะเธอ โอเค ลูกค้าในเทพนิยายก็มากันเยอะแยะ เต็มแยะมากเลย โห ใครเป็นรูปเพปเปอโรนี่เนี่ย อุ๊ยลืมไปเลยนี่ ไม่มีเพปเปอโรนี่ ได้ของฉันมาแล้ว นะคะ ใครกินพิซซ่าไหม จ๋านี่มันมาได้ไง ช่างเถอะโอเค นี่เลยจ้าของคุณเลยนะคะ มันเป็นลดราคาเลยค่ะ ฉันเชอรี่บลอสซัมเธอสวยมากเลยนะเนี่ย ใช่ แล้วนะสิเธอเนี่ย โอ้ อ๋อที่เหลือขอ ฉันลองบ้างที่เหลือนะ โอ้พิซซ่า original ว่าแล้วทำไมเธอทำเก่งมากเลยเนี่ยรถ ทำไม เธอจะทำสองชิ้นเลยเหรอ ใช่ โอเค เชอรี่บลอสซัมเธอเร็ว เธอชอบทำอาหารที่เป็นพิซซ่า ใช่ ถ้าให้ไปให้เจนนี่แบ็คพิงนะ เธอเกลียดพิซซ่า ทำไมมันไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย or the not have pizza นี่คือพิซซ่าของจริง ไหนนะครับ อืม พิซซ่า original ว้าว โอ้ไม่นะ นี่ไง พิซซ่าสับปะรด โอ้ น่ากิน โอ้ ซินเดอเรลล่าคง ชอบแน่นอน ขอบคุณค่ะ เอาล่ะ สาวๆหนุ่มๆทำงานถึงไหนกันบ้าง พวกเธอเนี่ย งั้นฉันไปหาแกร็บนะจ๊ะ เฮ้ย มีคนบอกว่า สั่งพิซซ่าหน้าเห็ดใส่เบคอน พิซซ่าหน้าเห็ดใส่เบคอน พิซซ่าหน้าเห็ดกับเบคอน เห็ดแล้วก็เบคอน โอเค งานพิซซ่าของฉันเนี่ย เอิมเชอรี่บลอสซัมและเธออยู่เท่าไหร่ ส่วนฉันเหรอ ไม่ต้องพูดถึงก็ได้ ฉันประมาณอายุสิบสองเองอะสิบสองขวบเองทำงานได้ด้วยเหรอ ฉันมันสายเลิศหรูจ้า อ๋อ สิบคะแนนเลยค่ะอ้าโอ้ใครมีพิซซ่าเนี่ย กินหมดเลย อร่อยไหมคะ ค่ะ เอาพิซซ่าอีกก็ได้นะคะ เพิ่มเป็นโบนัส อ่ะ เอาพิซซ่าไปอีกค่ะ โอเค โอเค อะไรอะแฮชแนลเกมเหรอ อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค เขาบอกว่าช่องนี้เป็นอดีตชาวกันสกุล่า เขาเอาเพิ่มเพื่อนมาทำไม ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้ มีลูกค้ามาพอดีเลยวันนี้ เธออยู่ในคฤหาสน์สุดหรูหรา Luxury Mansion ไหนล่ะ Luxury Mansion วู้คฤหาสน์เพคะ เดียนอยู่ที่ไหนเดียน เอาเดียน อ่าโอเค โอเค มีพิซซ่าอื่นๆมาอีกไหมในข้อความนี้ โอ้ พิซซ่าเยอะมากอะที่จริงฉันเป็นคนดังในร้านพิซซ่า ฉันรู้หรอฮะแฮชแนลเกมส่งข้อความมาบอกว่า เข้ารถได้เลย อยู่ฉันอยู่ในหน้าคฤหาสน์แล้ว โอเค ได้